อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอของใหญ่พี่น้องป๊าดกุ้งแม่ กุ้งใหญ่ปื
จับจับหนวดมาจับหนวดมา
ด
จับจับหนวดจับหนวด
ป้าได้กบบ่ มีกบเสยแล้วป้าดโซ่แน่โซ่แน่
ประหลาด
พูดมีกบเสยละป้าดมึงอะพุ่นน่ะว่าป้าดประหลาดแม่
นั่นวิ่งนั่นวิ่งนั่นวิ่ง
ปลากระทิงเขาเนาะป้าดพุ่นน่ะ
ยื้อเอาวิ่งให้แม่ห้ามแม่ละ
ป้าดประหลาดแม่งในคือหลายหลายเนี่ยท่าน
ยกขึ้นนะลูกบ้าง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับทักทายพี่น้องมือวันหยุดนะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ ผมก็อยู่ที่ ห้วยบ้านไผ่จานนะครับ มื้อนี้มาจมเหอะพี่น้อง ซึ่งช่วงนี้น้ำมันบกเนาะหนาแรงมาเน่าเนี่ย เนี่ย น้ำมันบกไม่จมเหอะ หรือว่ามาเอามาเอาปลาเหอะนะครับผมซึ่งภาษาบ้านผมที่เรียกเหอะนะครับนะ หลายคนก็อาจจะเข้าใจ นี่บรรยากาศอยู่ที่ ลำห้วยไผ่จานนะครับซึ่งต่อออกไปเป็นทะเลบัวแดงครับพี่น้อง เนี่ยก็บึงหนองหานเป็นทะเลบัวแดงนะครับ นี่เป็นบรรยากาศอยู่ทงเดี๋ยวมื้อนี้ก็ที่ร่วมกันหลายคนนะครับพอดีญาติมาจากอ่าเอียงก่อน มาจากเจริญศิลป์นะครับพอดีลุงลุงมาที่มาเอาปลาเหอะนะครับผมน้ำกันเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับว่าสิเป็นยังไงเนี่ยมื้อนี้ นี่บรรยากาศสะดุ้งใหญ่นี่ช่วงไอ้น้ำไหลๆนี่โอ้ย สุดยอดเลยครับนี่นี่ลำห้วยนี่ ช่วงนี้น้ำบ่มี อ่ะไปเดี๋ยวน้อยมาเบิ่งบรรยากาศครับผม อ่ะไปเบิ่งไกลๆ
เอาหอยเราเลย หอยเอาไปใส่ถุงป้าก็บอกแล้วว่าเอาใส่ถุง
รอบแรกใส่ผ้าเบิ่งแน่รอบแรก คนน่ะ
ของเขาไปข้างนอกของ
ปาดบ่ธรรมดาเลยคุณน่ะปลาเต้นยุ่มยำยุ่มยำอยู่
เอาไป ไว้
อ๋อ นี่แหละครับ คุณน่ะ
ประเทศไทยเนี่ยเที่ยหอยไทยเนี่ย
อ๋อนี่กำลังสิโจมมันที่สองนี่เขาว่าโจมเหอะคุณน่ะปลาปลาโธ่ปลาหลาดใหญ่ ปลาหลาดใหญ่
นี่ต้นนี่เดี๋ยวนี่ต้นน้อย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไป
ปลาหลาดใหญ่
กองเจ้านี่จมนี่จมกี่จมเอาตัวนี้ลงไป จมเจ้าลงไปวะ
เอานี่เอา
เอาตัวนี้มันจมกี่จมวะ
เดี๋ยวของมาเนี่ย
เอาเหรอว่ามันเพิ่นสิเอาใช้ยังไง
ปลาหลาดใหญ่
ประหลาดต้น
นี่
วิ่งสองอันนึงใส่ลูกเอามาแม่วิ่งคนนึง
ปาดปลาหลาดใหญ่มึงนะพุ่นน่ะว่าปาดปลาหลาดแม่
นั่นวิ่งนั่นวิ่งนั่นวิ่ง
ปลากระทิงเขาเนาะปลาพุ่นน่ะ
ยื้อเอาวิ่งให้แม่ห้ามแม่ละ
ครับผม
สาเอาเอาสาเอาคนลงไป
ปาดประหลาดแม่งในคือหลายหลายเนี่ยท่าน
ยกขึ้นนะลูกบ้างยกขึ้นนะมันได้
เห็นเห็นอยู่ ปาด เออนี่ละพุ่นมนปลากับมนตีนนิดๆอยู่พี่ นี่แหละครับบรรยากาศบ้านเฮายุ่งที่ละ ได้การ ปื๊ดตัว ธรรมดาเลย ปลามึงปลาพี่น้อง
โอ้ยพี่พี่ก็ให้พี่
ขาดดาว อ่อนไหมอ่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยุกนอกคุณนั่นนั่นนั่น
ปลา
จะลองแซวนั่น
ปลา
คุณหนูเงาจุ๊บพุ่น
นี่ตัวมือเฮาวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะ
นี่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 
ยุ่งที่ละนี่พุ่นน่ะปลาเต้น
นี่ยืนนั่น
เอาอันนั้นจับเอาหมิง
พุ่นน่ะ
ไหลสด
บ่ไทย
ฮะว่าทีละอันนะทีละอันนะ
ไทยคลิป
ไปว่า
ปา ด
โอ้ย
ปาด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 รอบนี้ เต็มเลยครับเต็มเลย
นั่นนั่นประหลาดจุ้มือเจ้าดาวพี่ห้ากับไม่เย็นมองเสียกนั่นมองเสียกกัน อันนี้เสียกมันเลย
ประหลาด
พี่ว่าได้ครบ
โอ้ ยังอีกเหรอเนี่ยได้กบเนี่ย
ว่าเจ้าหูจักเจ้าของมันล่ะ
เออ ป้าได้กบบ่ มีกบเสยแล้วป้าดโซ่แน่โซ่แน่
เออ
เกิดตั้งหลายตัวเท้าเท้า เท้าพี่ประหลาดยุบ
เออเสียไปนะเสียไป
พูดมีกบเสยละป้าด
เยอะแยะจับมันไว้ก่อน
สาสาสามาบ้างตัวนี่
ป้าดเธอนั่นไหม
เข้ามาพี่แม่
เดี๋ยวเด้อ พี่ปืดมาเบิ้ง มาเบิ้งร้านนี่พุ่นน่ะ
หลัดวิ่งดิ
ปลาค่าสวิง
ปลาข้าววิ่งพุ่นน่ะปาด ไหวครับ นี่ครับ ครับอุ้ย อ่อนซ่อนครับอ่อนซ่อนเนี่ย
จะวิ่งมา
ปลาเอ๋อสวิงครับสวิง แม่ เอ๋อสวิง อ่ะ พี่น้องครับขอตัวเก็บปลาก่อนเด้อครับเดี๋ยวมาสรุปยอดทีเดียวเด้อครับบัดนี้ ว่านะ
เอาตอนนั้นดื้อๆไปเลย
ย่านบอกว่าย่าน
อืม หลังจากที่ไอ้นั่นเสร็จแล้ว เอาแหลากเอาด้วยครับบัดนี้
เจ็บนี่เหรออยู่ในกอไฟนี่
เอาแหลากเอา นี่
ไม่ไหวแล้ว เมื่อไหร่ก็คืน
รอบสุดท้ายแล้วครับเนี่ย
ไม่ได้หนาวเลย
โอ้ได้หลายได้หลายมือนี่ปลา
ก่อนคือมาลงเรียน
ได้งามแท้ นี่ครับบรรยากาศชีวิตบ้านเฮาเนาะ ดูแต่ว่าได้หลายครับ อีพุ่นน่ะปลาโอ้ยบ่อึดเลย หอยก็มีครับ สุดท้ายเราก็สิ เอาอัน
ไปแล้ว
เอาแหลากเอาแล้วก็งมเอาเด้อครับบัด
มาเก็บหอยเลย มาเก็บหอยเลย
ก็ว่าเฮ็ดตั้งมา
ซ้ำกัน
มันนั่งหวาน
โอ้ได้หลายครับคุณน่ะปลาโอ้ยปลาแม่ ถ้าปลาขาวบ้านเฮาเนาะ
เลิกบ่
นอนโลดนอนเล่นโลด
ว่านอนกั
ไปพอแล้วบอยยี่ถุงนั่น
มึงเล็กหน่อยเล่นน้ำเย็นงมหอยโอ้ย
นั่นนั่นถุงนั่น
รายการ
ที่หอยออกของเที่ยวนี่ถุงนั่น
ฮะครับ โอ้ได้ปลาหลายครับ คุณ
นี่นี่นี่ถุงมันนี่นี่นี่ถุงมันนี่
ปีนทางก็ถือ
นี่นี่นี่ถุงเออ
อันนี้ห้าว
เพราะมันปีนเท่าบ่
เฮ้ย
มันปีนเท่าบ่ล่ะ
ไปไหม
เอา
เจ้าแล้วเจ้าก็พาคอยดึงมาแบบนั้น
นี่นี่นี่หนูมาเก็บนี่
นั่นนั่นแล้ว
เอาก็ปีนเท่า
ตุ่มเอาตุ่มเอาเอาเอาตุ่มตุ่ม
มีปิงด้วยเหรอ
เราเขาเขาละ
เอาตอนนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยว
ตามแม่ตามมาตุ้มไหม
พา จับปลาบัดนี้อ่ะ
ยกยก
ดำสองเส้นเลย
พอของใหญ่พี่น้องปาดกุ้งแม่ กุ้งใหญ่
จับจับหนวดมาจับ
ปื
เรียกว่าบ่มี
หนวดมา
ด
จับจับหนวด
มันยังมีเด้
จับหนวด จับหนวด
บ่บางงานมันสิขาดแล้วมันสิหลุด
ปาดกุ้งใหญ่อีกแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ปา
หันหน้าไปหา
ด
หันหน้าไปหาได้ป่ะ
มันไหม เออนั่นละ
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะกุ้งใหญ่
เขียงไปเขียงได้กุ้ง
พอเกียงได้กุ้งครับปาดของใหญ่
เอาขึ้นมาดิ
สมพ่อแล้วแม่ เพิ่นน่ะ
ไป
มีกุ้งใหญ่ด้วยมีกุ้งใหญ่ด้วย
เอาเวงเอาเรื่องนี้เวง
ปาดตัวใหญ่ครับ
เมื่อนะ
ปืดตัวใหญ่ครับ
อะไรอ่ะ
กุ้งแม่น้ำกุ้งกำกำ
อ่ะ กุ้งกำกามมารุ่นนี่นี่บันนี่
ตามกาม
ปลา เอา
มันเคยหนีพี่โก้เหรอ
ได้กบอีกตัวนั่นน่ะนั่นน่ะกบอ่ะ
คุณบัว
เขียนตะปาดนั่นยัง
เขียด
เจ็ดป่าน
นึกว่ากบ
ที่กูที่เคยหนีพี่โก้ไหม
นี่เป็นบ้าทั้งผงเลย
นั่นแหละตัวนั้นแหละ
เอานี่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  นี่นี่ของเขาไปนี่ของไรของกันเออเออ
ปืด
หมดแล้วโอ้พี่พี่ยังอยู่พี่พี่ได้ขี้ต้มพี่
มามามาเบิ่งของใหญ่มาเบิ่งของใหญ่บัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้า พี่ ยังอยู่พี่ หมดเลย
ปาดปลาไหม
เออเอาไม่หรอกบัตรที่นี่มันก็เป็นได้สิละ
เออไหม ปาด
มันมาทันขึ้นอยู่พี่โคตรอ่ะ ต้องยกผู้รุ่นเว้ยเอาไป เอาขึ้นแล้วกัน
ปาด
พ่อแหมันปิ้น
อ๋อมันปีนเนาะ
ปลาไหมปืด
แหมันปิ้นมันก็เลยเท่านั้นล่ะ
เต็มเข้าเลยฮะเลยบัน
คุณนั่นแหละผูกใจสะดุ้งอ่ะนะ
อืม คนน่ะ
เสาสะดุ้งนั่น
ฮะ
เสาสะดุ้งเสากลางนั่น
เอามาแม่กระมัง
กระมังมาใส่
กระมังมัน
อ๋อตัวเต็มมันยาเลย
เอาไปไปไปผูกไอ้เพิ่นนั่นนะมันต้องมากิ้มมัน
แหมันปิ้นเผาเสื้อ โอ้ยแม่มึงไอ้มันเป็นเดียว
อ่ะ ไปพี่น้องกัน อืมนี่ครับพี่น้องครับมา
อะไรอยู่ที่ไหนมันถึงไปฟังท่านน่ะ
บรรยากาศเก็บปลาเฮ้ยปลา
โอ้ยจับเป็นเนี่ย
น่ะ อืดครับปลาธรรมชาติ อ่ะพี่น้องครับสุดยอด
เมื่อตำตำเขาอยู่ฟังนั่นตำ
โอ้สร้างน้ำมันนี่ได้เนาะ อืมเป็นต้องซิมล่มเลยเนาะบัดนี้ นี่ครับที่ชีวิตบ้านเนาะ
ขึ้นไปยังมองมันมาทางขึ้นมาขึ้นนะ
มาครับเบิ้งผลงาน เบิ้งหอย เบิ้งปลา ขวด ธรรมชาติ
อะไร กบ เอาไปใส่
กบ กบ กบโดดเลยนี่แหละครับ
กบเอาไปใส่
เจ๋งมาก
ผลงานวันนี้
ไม่พอคุณ
โอ้สวยๆ นี่หอย โอเคขอบคุณที่เขามารับชมครับมื้อนี้